ตำรวจพิสูจน์หลักฐานหน่วยงานที่มีความสำคัญในการคลี่คลายคดีต่างๆหลายคดีสำคัญได้รับการคลี่คลายที่นำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดได้อย่างรวดเร็ว ภารกิจพิชิตเหล่าร้ายทำกันอย่างไรติดตามได้ในเจาะใจคืนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ ภาพที่ท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพข่าวอาชญากรรมเป็นคดีใหญ่ๆที่ประชาชนทุกคนให้ความสนใจนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือคดีเหล่านี้ถูกคลี่คลายลงได้เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนมีความสุขแล้วก็ดีใจที่เห็นคดีที่มีความซับซ้อนคดีที่ทุกคนสนใจคดีที่สะเทือนใจสะเทือนขวัญสิ่งเหล่านี้ได้รับการคลี่คลายแน่นอนก็ต้องชื่นชมหน่วยงานที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งกว่าแต่ละคดีจะคลี่คลายได้ก็มีหลายหน่วยงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ทำให้คดีเหล่านี้ประสบความสำเร็จได้ครับ แต่ในรายการเจาะใจคืนนี้ครับจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังทุกคดีที่เราพูดถึงใน1ปีที่ผ่านมา17 คดีใหญ่ๆ17 คดีที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นข่าวหน้าหนึ่งได้รับการคลี่คลายอย่างเหลือเชื่อทีเดียวนี่คือสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติใครจะรู้ว่าการทำงานของตำรวจหน่วยนี้เป็นอย่างไรเป็นนักสืบเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นอีกหลากหลายอย่างคืนนี้มาดูรายการเจาะใจครับและเราจะรู้ว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานเป็นอย่างไรในช่วงหน้าครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงตำรวจถ้าไปถามเด็กๆก็คงจะจินตนาการได้ว่าเวลาถามว่างานของตำรวจเป็นอย่างไรก็จะนึกถึงงานพกปืนไปไล่จับไปไล่ดวลกับผู้ร้ายแต่วันนี้เราจะนำเสนอหน่วยงานหนึ่งที่ตำรวจกลายเป็นนักพินิจพิเคราะห์สังเกตพิสูจน์กลายเป็นงานของทั้งเป็นนักสืบและเป็นนักวิทยาศาสตร์และนี่กลายเป็นเบื้องหลังที่สำคัญที่ทำให้เกิดการคลี่คลายคดีใหญ่ๆคดีสำคัญที่เราให้ความสนใจได้มากมายทีเดียวนะครับแขกรับเชิญของเราเป็นผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมต้องเรียกว่าท่านผู้บัญชาการถูกไหมฮะ
ครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของตำรวจพิสูจน์หลักฐานกัน
ครับ
นะฮะถ้าถามว่างานหลักๆคดีประเภทไหนอย่างไรคืองานของเราครับ
ความจริงเมื่อเกิดเหตุคดีอาญานะครับไม่ว่าคดีใดก็ตามเนี่ย
ครับ
พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะครับตามกฎหมายแต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถจะเก็บพยานหลักฐานได้ด้วยตัวเองหรือว่าคิดว่าเขาต้องการพยานหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่ต้องไปตรวจทางวิทยาศาสตร์เขาก็จะเรียกพิสูจน์หลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์
อืม
คดีประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายนะครับเขาก็จะเรียกเราซึ่งการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานของเราเนี่ยจะมีความสำคัญนะครับตั้งแต่เบื้องต้นคืออาจจะเป็นเบาะแสของฝ่ายสืบสวนเพื่อมีทิศทางในการสืบสวนที่ตรงทิศทางนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการสนับสนุนการสอบสวนเพราะพยานหลักฐานที่ได้จากเราเนี่ยจะนำไปสู่การพิจารณาชั้นศาลนะครับ
อืม
คนร้ายจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยเรามีส่วนสำคัญนะครับพยานหลักฐานจากการพิสูจน์ครับ
ครับ แปลว่าหน่วยงานนี้ต้องมีอยู่ครอบคลุมทั้งประเทศ
มีครับหน่วยเรามีทุกจังหวัดนะครับมีทุกจังหวัด
ทั้งหมดกำลังพลประมาณเท่าไหร่
กำลังพลถ้าอนุญาตก็ 4,500 นะครับแต่ตอนนี้เรามีคนทั้งหมด 2,400 ประมาณ
2,400
ครับก็ประมาณ 50% ของจำนวนที่พึงจะมี
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีเรื่องกำลังพลเพราะว่าผมเดาว่าคงจะต้องเป็นอุปสรรคและปัญหาหนึ่งของหน่วยงานของท่านแน่ๆ
ใช่ครับ
นะฮะในงานของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยแบ่งเป็นหน่วยดูแลอะไรบ้างครับ
เราจะมีหน้างานอยู่ 8 หน้างานนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับเวลามีเหตุพวกนี้จะไปก่อน
ครับ ฮะ
ครับแล้วก็มี
อันนี้คือตรวจหมดลายนิ้วมือรอยอะไรต่างๆ
ก็ไปเก็บพยานในที่เกิดเหตุมีอะไรพวกนี้จะรู้จักวิธีเก็บ
ครับ
รู้จักวิธีนำส่งนะครับไม่ให้มันเสียหายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของกลุ่มงานอาวุธปืนเครื่องกระสุนนะครับ
อืม
อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกปืนนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มงานยาเสพติดนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มงาน
เดี๋ยวยาเสพติดนี่คืออะไรฮะเราตรวจหายาเสพติด
คือยาเสพติดเนี่ยเวลาเขามีการจับกลุ่มขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ
ครับ
การที่จะพิพากษาลงโทษได้เนี่ยจะต้องบอกว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นยาที่ต้องห้ามเป็นยาที่ประกาศว่าเป็นสารเสพติด
ครับ
หรือว่าเป็นสารควบคุมอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องชี้ว่าเป็นยาอะไร
ครับ
แล้วก็ผลตรวจพิสูจน์ของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีทั้งปริมาณและทั้งน้ำหนักหรือที่เรียกว่าปริมาณและคุณภาพเนี่ยส่งสารคือถ้าปริมาณยามีน้ำหนักมากมีคุณภาพยาหรือว่ามีตัวยามากเนี่ยโทษก็จะสูงขึ้นนะครับ
มีผลต่อโทษเลยว่าหนักหรือเบา
เพราะฉะนั้นคดียาเสพติดทุกคดีเนี่ยผ่านเรานะครับก่อนที่จะสู่ศาลเนี่ย
ครับ
นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของกลุ่มงานนะครับเคมีและฟิสิกส์นะครับอันนี้ก็อาจจะตรวจสารเคมีจากวัตถุระเบิดหรือว่าแม้แต่รถเฉี่ยวชนกันเนี่ยเขาก็จะดูว่าใครชนใครใครครูดรถใครเนี่ยบางทีมันจะต้องมีมุมมองตรงนี้นะครับ
ฮะ ฮะหน่วยยาเสพติดไปแล้วปืนไปแล้วเคมีฟิสิกส์แล้ว มีอีกอะไรอีกฮะ
แล้วก็จะมีในเรื่องของชีววิทยาและ DNA พวกนี้เป็นหน่วยที่เกี่ยวกับตรวจเรื่อง DNA เช่น DNA เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลได้อีกประการหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ในโลกนี้สมัยนี้ก็นิยมใช้ DNA ในกรณีบางครั้งเนี่ยเราตรวจลายนิ้วมือไม่ได้
ครับ
เพราะว่าลายนิ้วมือมันอาจจะไม่พอ
ครับ
เราก็อาจจะป้ายเก็บ DNA หรือจากเลือดเนี่ยเราก็สามารถจะมาเก็บ DNA หรือน้ำลายเนี่ยกระพุ้งแก้มเนี่ย
ครับ
เนื้อเยื่อเนี่ยเราก็เก็บ DNA ได้
อืม
ครับชีววิทยาและ DNA แล้วเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องลายนิ้วมือแฝง ก็นอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยที่เรียกว่างานตรวจเอกสาร ตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับ
ฮะ
เราอย่างพาสปอร์ตปลอมลอตเตอรี่ปลอมนะครับ หรือแม้แต่เรื่องเช็ค
อ๋อตรวจเอกสารไม่ใช่ว่าตรวจอะไรตรวจเข้าไปทางวิทยาศาสตร์เลยว่ามันของจริงของเก๊
ครับ เช็คปลอมไม่ปลอม
ลายเซ็นใช่ไม่ใช่ปลอมลายเซ็นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับแล้วก็ต่อเติมอะไรต่างๆ หรือไม่เนี่ยเราจะมี
อ๋อ อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เราเป็นหน่วยงานที่เพิ่มเติมมาอีกพิเศษนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใหม่นะครับ นั่นก็คือ ศูนย์ข้อมูลวัตถุระเบิด ตรงนี้จะเป็นหน่วยที่รวบรวมเกี่ยวกับ เหตุระเบิดต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาวินิจฉัยวิเคราะห์นะครับ เพื่อเชื่อมโยงหรือว่าอาจจะก็เรียกว่าหา signature ของลักษณะระเบิด เพื่ออาจจะระบุถึงกลุ่มผู้กระทำความผิดนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็เราก็ทำงานร่วมมือกับทางหลาย ๆ ประเทศใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และรวมทั้งประเทศออสเตรเลียนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีหน่วยงานอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าหน่วยงานนี้ก็ไม่เก่าหรือไม่ใหม่ซะทีเดียว เป็นหน่วยงานที่เกิดมาหลังจากเหตุสึนามิ เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
อืม
คือเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ย
ที่ตรวจศพว่าเป็นใครกันแน่
ครับ เสียชีวิตเยอะๆเนี่ยแล้วเวลากว่าจะได้ศพมาก็เรียกว่าดูจำกันไม่ได้เนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจพิสูจน์โดยใช้หลักเดียวกับของอินเตอร์โปล
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อย่างนี้กลายเป็นว่าครบอย่างฮะท่าน
อาชญากรรมคอมพิวเตอร์
อันนี้หน่วยใหม่นะ
เกี่ยวกับ ก็ที่จริงก็หน่วย
อาชญากรรมคอมพิวเตอร์การใช้อินเทอร์เน็ตในการหลอกลวงอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
คอมพิวเตอร์ อันนั้นอาจจะไม่ใช่แต่เราจะตรวจในเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่เอาไปใช้ในการกระทำผิด หรือแม้แต่ในเรื่องของโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นอีกเทคโนโลยี ซึ่งเราจะมีหลายหน่วยที่ทำงานเรื่องนี้ด้วยกัน
ครับอ่ะคราวนี้ไปถึงที่เกิดเหตุครับไปถึงอย่างแรกเขาจะทำอะไรยังไงครับท่านเล่าแบบคร่าวๆให้ฟังหน่อยฮะ
คือถ้าไปที่เกิดเหตุเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องมองคือ ต้องมองรอบๆบริเวณก่อน อย่าเพิ่งบุ่มบามเข้าไปในที่ที่เป็นใจกลางของเหตุเกิด
ครับ
เช่นเราดูทางหนีทีไล่ว่าเอ๊ะคนร้ายน่าจะเข้า เช่นลักทรัพย์เนี่ยคนร้ายจะเข้าทางไหนปีนรั้วเข้ามาหรือเข้าข้างบ้านหรือเอารถมาจอด
ครับ
เราก็ต้องดูรอบๆ จากรอบๆเนี่ยเราค่อยกระชับวงเข้าไปถึงจุดที่เกิดเหตุไปห้องที่เกิดเหตุ จากห้องที่เกิดเหตุก็ต้องเริ่มตั้งแต่ประตู
ครับ
อาจต้องเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับลายนิ้วมือที่ประตูนะครับ
ครับ
แล้วเราก็อาจจะมองเข้าไปอาจจะเห็น ร่องรอยการเหยียบย่ำหรือว่ารื้อค้นอะไรต่างๆเนี่ยต้องค่อยๆมองเข้าไปแล้วต้องไล่เก็บพยานหลักฐานเนี่ยเป็นลำดับลำดับไปนะครับ
ฮะ นั่นคือหยาบๆคร่าวๆ
ครับ
แต่เดี๋ยวจะพาไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าในที่เกิดเหตุจริงๆตำรวจพิสูจน์หลักฐานทำงานกันอย่างไรบ้างเพื่อให้เห็นว่ามันมีความละเอียดมีความถี่ถ้วนและมีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราสร้างสถานการณ์เป็นเหตุการณ์จำลองมีบริษัทแห่งหนึ่งถูกคนร้ายเข้าไปโจรกรรมของในบริษัทเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการพาผมไปชมนะครับ
ได้ครับ
ไปดูว่าเป็นอย่างไรครับไปครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับเจ้าหน้าที่สองท่านกำลังจะเข้าไปตรวจพิสูจน์หลักฐานที่เกิดเหตุจะต้องมี
อาจจะมีมาก
police line หรือบริเวณห่วงห้ามของตำรวจในแง่ของประชาชนคนทั่วไปอย่างผมอย่างท่านผู้ชมก็จะผ่านเส้นนี้ไปไม่ได้
ครับ การเข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเราจะต้องดูตั้งแต่วงนอกเข้าไปจนกระทั่งถึงจุดที่เป็นจุดที่มีเหตุเกิด
ยังไม่เข้านะฮะอ๋อผมนึกว่ามาถึงก็เข้าไปเลย
ยังไม่เข้า ไม่ได้
ไม่เข้าผมตามนะผมตามอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คือห้องที่เกิดเหตุ
ครับ
ถ้าไม่มีรอยงัดจากข้างนอกเงี้ยค่ะแล้วผู้เสียหายแจ้งว่าล็อกไว้มันก็อาจจะไม่ใช่ทางที่คนร้ายใช้เป็นทางเข้าคน
อาจจะเป็นทางออกโอเค
ค่ะ
อย่างนี้กระถางต้นไม้ล้มเนี่ยนะอาจจะมีการลักษณะร่องรอยของคนร้ายออกมาสะดุดหรือปีน
อาจจะต้องดูช่องทางเข้า
ไปทางนู้นอีกเหรอฮะ
ที่ภายในบริเวณอาคารดู
ดูสิห้องมันมี
นะครับ
ผนังสองด้านที่มีหน้าต่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ปกติถ้าเกิดว่าเราจะไปสถานที่เนี่ยดูรั้วรอบขอบชิดว่าจะมีร่องรอยวัตถุพยานไหมนะครับลองดูจากร่องรอยเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของลายนิ้วอาจจะเป็นลักษณะของการปีนเข้ามานะครับตรงนี้ก็อาจจะเรื่องว่าสันนิษฐานว่าเป็นบริเวณที่คนร้ายใช้ปีนเข้าหรือออก
ปีนเข้ามา ครับ
จากบริเวณที่เกิดเหตุ
ก็คิดว่าคนร้ายเข้ามาเนี่ยคงไม่ว่าปีนแล้วเข้าเลยเราคิดว่าอาจจะต้องมาซุ่มดักรออยู่เพราะนั้นเราก็ต้องมาดูบริเวณรอบๆตรงนี้ว่าน่าจะทิ้งหลักฐานอะไรไว้บ้าง
ครับ ใส่หมายเลขเพื่ออ้างอิงว่า
เวลาเราต้องกลับไปทำแผนที่เกิดเหตุว่าหลักฐานคืออะไรเบอร์1คืออะไร
ขึ้นศาล
ขอหมายเลข
เบอร์2 คืออะไรเบอร์ 3 คืออะไร
4 วางก่อนทำการเคลื่อนย้ายวัตถุพยานทุกอย่างต้องถ่ายภาพ
ถ่ายรูป
ครับ
แล้วก็จะมีร้อยเวรในการที่จะจด
แล้ว เราก็จะจดว่าเราพบอะไรตรงไหนบ้างเงี้ยค่ะ
ครับ
บันทึกสภาพลักษณะทุกอย่างลักษณะที่พบไว้ค่ะ
เราก็จะต้องถ่ายสภาพโดยรวม
อ๋อสภาพรวมก่อนอีก
ทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อว่าจะได้รู้ตำแหน่งของวัตถุพยานทั้งหมดนะครับ
มีสเกลมาเทียบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำให้
รู้ขนาด
รู้ขนาด
ของเท้าอะค่ะ
อ๋อฮะเวลาไปขยายภาพก็จะ
สภาพร่องรอยครับ
ก็จะเห็นรอย
ใช่ครับ
เอาตามสเกลได้เลยนี่แค่ข้างนอกนะฮะยังไม่ทันเข้าไปข้างในเลยนะครับ
ชัด
ตอนนี้จากข้างนอกเราจะกลับเข้าไป
ครับ
ที่ตัวห้องที่เกิดเหตุแล้ว นี่คือการป้องกันไม่ให้อะไรก็ตามที่เป็นตัวเราเข้าไปปนเปื้อนอยู่กับหลักฐาน
ใช่ครับ
ถึงแม้ทางผู้เสียหายจะเปิดประตูไปแล้วนะครับ
ครับ
ลายนิ้วมือก็สามารถที่แยกแยะได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาลายนิ้วมือจากบริเวณทางที่คนร้ายน่าจะเป็นทางเข้าก่อนนะครับ
ตั้งแต่ทางเข้าเลย
ไฟฉายหลายความถี่นะครับหลายสีครับ
ไฟฉาย อ๋อไฟฉายหลายความถี่ของแสง
ครับ
ก
ก็จะเข้าห้อง
่อนที่เราจะเข้าห้องเราคงต้องมอง
มองว่าที่พื้นมีอะไรบ้างค่ะเพราะเราต้องหาว่าคนร้ายเดินเข้าทางไหนแล้วเราจะไม่เดินทับรอย
ครับ เราไม่เดินทับทางเขา
ค่ะ
ตรงนี้ตอนนี้เราก็จะพอบอกถึงทิศทางการเดิน
ไปแถวโต๊ะนั้น
ในที่เกิดเหตุของคนร้ายได้นะครับในการที่จะดูให้ชัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองใช้ผงฝุ่นดำปัดอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยจะบอกขนาดของรองเท้านะครับว่ามีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อจะอาจจะบอกขนาดของ
ครับ
ดูไซส์
คนร้ายตัวคนร้ายนะครับ
อ๋อใช้รองเท้า
รองเท้า ครับ
เราก็จะหาลายนิ้วมือตรงที่คนร้ายเปิดอะค่ะ
ครับ
อันนี้ชัดเจนอันนี้ครบ
อ๋อนี่ถือว่าชัดแล้วเหรอฮะ
ครับ
สำหรับวัตถุที่เป็นผิวลักษณะอย่างนี้นะครับมันเป็นผิวหยาบเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีผงฝุ่นอีกแบบหนึ่งเป็นผงฝุ่นแม่เหล็กนะครับที่จะปัดลงไปบนวัตถุที่เป็นพื้นผิวหยาบนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะเห็นเป็นรอยลักษณะของนิ้วมือนะครับจับอยู่บริเวณนี้นะครับตอนนี้ที่เราเห็นชัดอยู่ตรง มีคราบสีแดงลักษณะเป็นคราบคล้ายโลหิตเนี่ยอยู่บริเวณตรงขอบหน้าต่างกับตรงมู่เลี่ยนะครับเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วถ้าเป็นคราบเลือดเราได้ DNA ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเป็นคราบเลือด ในเรื่องของการตรวจ DNA จะได้ง่าย กว่าเรื่องของเนื้อเยื่อที่ติดตามการจับสัมผัสนะครับ
ก็จะได้ตัวอย่างเลือดติดอยู่ที่คอตตอนบัต
ครับ
นี่คือเบื้องต้นของการทำงานที่เราได้เห็นนะครับมีตรวจอะไรอีกไหมฮะ
ความจริงที่กระป๋องเบียร์เนี่ยนะตั้งแต่ต้นเนี่ยเราสามารถจะเก็บลายนิ้วมือแฝงที่
ก็
ครับ
กระป๋องได้
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็เก็บ DNA ตรงที่ดื่มใช้ดื่มได้แล้วก็อย่างถุงเมื่อกี้เห็นมีถุงร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าตรงนี้ก็เป็นพยานหลักฐานสำคัญ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เขาได้วัตถุพยานแล้วนะครับเรื่องยังไม่ได้จบเท่านี้ก็จะต้องเอาทั้งหมดที่รวบรวมได้กลับไปที่สำนักงาน
ครับ
แล้วดูซิว่าจากสำนักงานจะเป็นอย่างไรน้องเคนโดจะพาไปชมครับที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับว่าเป็นอย่างไรต่อครับ